สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขครับวันนี้ผมยังไม่มีครับพร้อมทีมงานครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใดผู้หูกันครับ
อาลูกากู
<laughs> ในหอยลายเมียครับพี่น้องครับในหอยลายเมีย
ซาลามองกาลู
ไออีกคนหนึ่งคือ
ที่นายล้มครับ
เราล่มครับผู้ต้องแต่งครับกินข้าวครับวันนี้ครับผู้ต้นอยู่ฝั่งนี้ครับ ไก่ยังหน่อยครับเอ้าพี่น้องครับ
จวดได้เลย
เนื้อครับเนื้อเนื้อเนื้อ
เศร้าลอยลม
เศร้าเอาทีหน่อยแล้วลงฮะ
เศร้าลอยลมแล้ว
ไปไหนไปยังไปแพ้
ส้มตินละดิ
โอ้ส้มตีนผม โอ้
เมียเมียเข้าบ้านละดิ
โอ้คุยกันไม่เซียวอีกท่านนี่ คุยกันไม่เซียวเหรอ
แม่เสียวห้องไหน
เนี่ย
โอ้
โอ้ โอ้ อะ
เราเป็นคนมาเนาะว่าเราส้มตินแล้ว
ฮะ
เราเป็นคนมาเองเราเนาะว่าเราส้มตินแล้ว
คุยกันคุยกินบ่
บอกเลย
อ๋อพอแต่ปนไหนไป
อ่าใส่ยังไง
ได้เพราะอันปาดปากมันก็ได้ ต้องปาดปากยังไง
อ่ะ
เอาพี่ตอนน้องอะดิ
แซ่บครับวันนี้ครับ
ว่าเราพี่น้องบ่
ฮะ
ว่าเราพี่น้องบ่
โอ้ยลืมเอ่ยจริงครับ
เจ้าเมียใหม่
พี่ครับพี่ครับกินข้าวกินข้าว
เจ้าเมียใหม่
โอ้บ่รับจำจาไปหลายบ่มีดอกอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอา
เสียซอยบ่กีฬาสีนั่น
ยังมาคู
ยาความนั่นความนี่
ไม่เราสรุปแล้ว
ยังมาคูเรื่องนั้น
คือผู้ใดยิงกันอยู่
อะไรซื้อหยัง
คือหยังยิงกัน
สอพอสอพอสิว่ามีหนัง
พอพอไปอายกับเจ้าหรือบ่ ฮะ
ว่ามีสอพออย่างไร
อีหยังพาคุ้มตาวเด้
ยิงเข่าไอ้ซาสุนตาเนี่ย
ก็เอากล้องไปละ
เป็นไงบ้าง ขอดูเอาไป
ผมอยู่
มาครับพี่น้องครับ ผมครับแซ่บ
บีขวานเข้าเบิร์ดเลย
เอ้ย ใส่ปลาคนพี่น้องว่า พี่พ่อแม่ก็บอกว่ากินแต่มันหนาว ลากินใส่ปลามันหนาว
เป็นตัว
แกงปลาใส่น้ำไม่สมครับเลย
แกงมะฮมใส่กะหล่ำปี
ต้ม
เอ้าปลาล่ะ
ลาบหมู
ใส่ปลากินแล้วมันหนาว
ว่ายปลาไม่เข้า
เป็นหยัง
มันเงินพิเศษออกเลย ตั้งแต่สิบโมงกับสิบโมงกับบินเลยเนี่ย
โอ้ย
เงินพิเศษไม่ได้เห็นเพิ่ม
พี่น้องครับ
เงินพิเศษ
ยังไม่พ้นเดียวบ่เนี่ย ไปออมบ่นี่ มีมาต้น
ซอย
อืม
ซอยทีที
อืม
เดี๋ยวซอยเหนียวของเนี่ย โอ้ยแดดต้องตา
ทีนี้ก็ครับพี่น้องครับแบบ
สร้างมาบรถบิบาก
หืม
สร้างมาบรถ
ตั้งเลยดิ อืม
ให้คุณบุปรับ
พอวันนี้ละ พอวันนี้
อ๋อ
ก็แท้เว้ยดิ
ขั้นเก่า ขั้นเก่าไม่เท่าได้น้ำมันน้ำมันอะไรอีกเปล่าเนี่ย
เอ้า คนเฮามักบ่คือกันนี่น้อง
คันเก่าฮอตแลนด์ได้
อืม
พอหมื่นโลตี
อืม
ไอ้เราว่าคันใหม่เรา
คนเฮามักบ่คือกัน
อื
อืม อืมอ๋อมาเนาะ
ไปขี่ยำงวดเด้
ที่ไปไปที่ไปที่ไปเมือง
ไปเขาอยู่เขาอยู่
ตอนที่ไปอ่าไปสวนเนี่ย
น้ำมั่วอิหยัง
ไปอยากไปอยากมันหลด
น้ำมั่วอิหยัง มั่ว ขังขอกไว้ว่าคู่ตัว
อืม จังเบิด
จักเลยเนาะ
ไม่มีเขา
เป็นนะครับแซ่บครับ มาถ่ายด้วยมั้ย
ไป
ให้เพิ่มมีเขา
คืออ่าอ่าดีจังเลยนี่
เมียมากมาเมียมากมาที่ว่างได้อีสัน
ฮะ
เมียมาก
บ่
อืม
โหเมียมา
อืม
เลยต้องอ่าอ่า
อืม
เดี๋ยวหมาก็มาดึงหัวลง
ใส่
โอ้รู้ที่บุรีรัมย์จี้เหรอ
เอาความจริงอะเนาะเออแล้วเขา
อืมไปครับไปครับไปครับ
นั่นๆๆก็แนวก็แนว
เออแล้วเขาไป
ไปครับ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 
เออแล้วเขาไปเออแล้วมาเขากล้องแม่ เออแล้วมาเขากล้องนี่แหละ
ระแวง
อืม
ที่สัมผัสความจริง
ได้หันหน้าหันหลังระแวงระแวง
ที่สัมผัสความจริงว่าเป็นหยังคือได้ขี่มอไซค์มา
เอา
เออว่าเป็นหยังคือบ่ขี่คือคือได้ขี่มอไซค์มาสองมือติดแล้ว
ของแท้มาในบาทนี้เลย
เนี่ย
เออ
เมียแนวนบแนววาย
นั่นนั่นนั่น
อ่า
บ่ได้ว่าความหนีได้นั่น
อืม ว่าคือว่าเขามาบ่คือกันน่ะ
อืม
ฮะ
หัดขุมตาจะบาดซะบ่
อันนี้ก่อนครับ
ว่าเขามาบ่คือกันว่า คนเขามาบ่คือกันคือว่า
อืม
อืม เป็นหยัง
อืม
อ่ะ คือเบิ่ง
ว่า
หารถเมียยังมานั่งรถเจ้าเลยเห็นบ่แม่ยังมานั่งรถเจ้าเลยเห็นบ่
อืม มันหยันลม รับสายเฮ็ดจังได โอ้นางเป็นสิริมงคลเพิ่นเนี่ย
เออแล้วเออแล้วมาเข้ากล้องกันดิสิสัมภาษณ์เรา
อืม ท่านจิ สัมผัสบ้างเลย
เราสัมภาษณ์ว่าเป็นหยังคุณนกเคยได้ขี่รถมาสองมือซ้อนแล้วขี่มอไซค์มาสองมือซ้อนแล้ว
โอ้ท่านบ่
อืม
ได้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 แฟนกล้องไปต้น
อืม
โอ้เหงาออกเลยพี่น้องครับ
แค่ออก
ห่อนหลาย
ก็หน้าผากแตกเลย
แล้วก็ แล้วก็เขายังเหือบ่ นี่แหละ
หัวใจก็สิเต้นเร็วผิดปกติยังไง
บุกชีวิตกองถ่ายมันแล้วเสียแล้ว เจอของแท้เข้าไปแล้ว เจอของแท้ไปบุกชีวิตกองถ่ายพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องครับแซ่บครับมื้อนี้ครับ
อืม
กับเรื่องอะไรเมียครับพี่น้องครับ
อืม
ผู้ดีมีความสุขหลายตอนนี้ครับ
ก็ต้องมีอะเนาะ
ตัวให้บอกกินเช้าๆมันจะแซ่บตรงสีดวง อืม เดี๋ยว เนี่ยกินเยอะผู้มากครับ อะไรบัด
ตับหวานๆคือแล้วมีหมกแตงเนาะ
อืมอืม ตัวนี้แกงปลาควาน่ะ
ไม่ได้ซื้อหมกแตงมา
อืม จุเนื้อ ไว้หมูต้มปลาควาครับมันนี้ครับ
ออม
เอาออมปลาควา
แกงบ่เขาเอิ้นแกงเนาะ
เอาไม่แกง
ยังไม่ชอบยังไม่ชอบ
แกงทำไมสม
แกง
อืม
แกงปลา
แกงเนี่ยเบาพิษบ่ครับ
เออเออแกงกับแกง
เนี่ย
แกงกับแกง
แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม
ออมครับ อืม
แกงบางผมใส่กะหล่ำปี
หรือไปอยู่น้ำเขาเขาพากินแต่เขาจานบ่เรื่องไหนอยู่น้ำเขาน่ะ
ไผ อยู่น้ำไผ
อืม
อยู่น้ำไผ
แต่ว่ากินแต่เนื้อย่างบ่เรื่องไหนข้ามมาน่ะ
อยู่น้ำไผ
อืม
บ่ได้ไป
ปลาคออีกตัวหนึ่งพอดีเลยครับ
อืม
บ่ได้ไปนะ
ที่เราเก่งขั้นสีขาว
อืมบ่มีดอก เฝ้ามาลำจำจา
ไปใช้ว่าน อืม
ก็เมื่อเนาะสอนแล้วห้าโมงครึ่งก็เมื่อตัว
ยังน่าถามหาว่า
สอนแล้วห้าโมงครึ่งก็เมื่อ
เขาถามประเภทชนิดกีฬามีอย่างเนี้ยมีอย่างเนี้ย
อืม
เสียวัน
ประกาศใช่ไหมโป่งโป่งบ่ฟังบ่หาชนิดกีฬาก็ยังบ่
อืม เนี่ยเขาถามมา สีมองไหนมองไหนเขาถาม
อืม
ให้เสือสีอย่างเนี้ยเขาถาม
อืม
มึงให้คำตอบเขาเลย น้ำมันเรื่องซ่อมได้บ่
น้ำเงิน น้ำเงินแดงเขียว
อืมน้ำมันน้ำมันเรื่องซ่อมได้บ่
ได้
อุปกรณ์กีฬาเบิกได้บ่
ได้
เบิกน้ำไผ่
เบิ่งข่อยนี่
เบิกอย่างไหนเมื่อไปแห้งล่ะ
อ้าวเมื่อนี้อยู่หอนหาโมงบ่
อื
อยู่หอนหาโมงครึ่ง
ม เขาถามหา
มันมีสปอตไลท์ได้วิไลมาหา สิเตะ สิเปิดไฟสปอตไลท์เตะบ่
เขาถามหาว่า กินบรรยากาศใต้ต้นซากุระพี่น้องครับ
อืม
ดอกปลิวลงน้ำเนี่ย <laughs> ซากุระเมืองไทยเอง
อืม
ใครอยู่มันออกดอกอะ
มีแพ้กันบ่แม่นบ่กับต้น
ยานตะนกนี่แหละขี่ลง
ฮะ
ฮะ
มา
ฮะ
เคยมีแพ้กับต้นอันนี้บ่แม่นบ่
อืมไม่หรอกไม่หรอกไป
ผู้ใดสักบาทอยู่ปลาบ่
ไปน้ำจำจา
<laughs>
เอายังไง
ฮะ
เนี่ยเขาจะมาตามติดชีวิตกองถ่ายมัน
ครับได้ครับพี่น้อง ฮะ
เนี่ยเขาจะมาตามติดมัน
ว่ามาตามพิษจังได
อยากปิดกองเลยเพราะว่าเมียนั่งเฝ้า
โอ้
ตรวจเหี่ยวเด้
หอดขาลุกเลย
ตรวจเหี่ยวเด้
ตัวเงี้ย
อืม
แต่อะไรอีก
หยอดหยอดหยอด
โอ้
เนี่ย โอ้โหโหลด เนี่ยแค่นี้ครับ
โอ้
เนี่ยคือโอ้สัน
มาจอดซื่อ
เออ
จักแล้วเนาะ
หนังสือทรงตัวเลย
เอ็มโอยูกันขนาดเลย
อืม
เงินมันสิไหลไปไสบ่
<laughs>
อ๋อ ก็คือหวานเลยพี่น้องครับมันครับงาแตกงาแตกนี่มัน
เขาเอิ้นมา เขาเอิ้นมาใส่เขาเอิ้นมาใส่คนให้ถึงงาน
กินข้าว
อืม
กินข้าวด้วยน้ำตาครับครับ คู่เฮาเป็นในทุกอย่างดีเลย มื้อนั้นโทรหาน้องมิดจิรีว่าสิไปซอยอ้าย
เป็นหอนหมอผีมันเลย
ช่วยอิหยัง
มื้อนั้นแหล้ว
เหมย
แล้วมันระบาดอยู่หน้าตึกมื้อนั้น
เขาสิจัก
ว่าดีคุมสถานการณ์อยู่
เพื่อนยกล้อหน้าตึก ใครยกล้อหน้าตึก
น้องระบาดอยู่
ไผเด้อเนี่ย
อืม
แม่นแต่ว่าสิบปีขึ้นหลังเจ้าของอยู่พู้น
อืมไม่ไม่นี่ พักจากปวดที่มือน่ะ
ทำไมเจ้าของจกปืนนั่นเขาจกปืนยิงหัวเจ้าของพู้น
มีหรอ
เมาแต่ข้อยตอนแต่ข้อยเรียนอยู่ปีหนึ่งข้อยสิจักนำเจ้าติ
อืม
เขาจกปืนเตะปืนแตกว่ะ
อืม จับแซ่บครับพี่น้องครับ
ถ้าผมตายผมตายตั้งแต่ผมมาอยู่ใหม่ๆแล้วเคยมาครับ
แต่กี้เกิดอะไรมาตะกี้ เกิดอะไรมาตะกี้
ก็เกิดแล้วเนาะ
บ่ มันบ่ทันเกิดที่บอกสู้ฟังไหมสนอก
มาทุกคนปุบปับฟังนะ
อืม
มาทุกคนปุบปับฟังนะ
อืมยังจะพ่อยังจะพ่อ
พ่อตัว
น้องเกียรติครับพี่น้องครับ ยิงกับบอมน้องหัวมวนครับพี่น้องครับต้องได้หอยเป็นครับมันครับ
ผมเว้าความจริงให้พี่น้องฟังตลอดแหละ เวลาเว้าความจริงสังเกตบ่เนาะพี่น้องเลาสิเงียบตั่ว
อืม
เลาสิเงียบกริบเห็นบ่เมีย
ก็ ลูกพี่น้องฟังครับให้หอยลอยเมียเนี่ย
เมีย เมียเลามาเลาสิเงียบเดะ
อืม
เนื้อหมูบ่แตกคนแตกผู้เดียว
อืมอ้อ มีข้อสงสัย
เออเขาไม่คอมบอกเหรออ่า บาดมือหน้าแดงนะ
บ่มี มีข้อสงสัยเดะ
เอา แซ่บครับมันครับ
ฝากพี่ตอนน้องให้ติล่ะกดไลก์กดแชร์
ฝากฮะ
ฝากนำเขาครับ
ฝากเอฟ ซี สุขุมสุขนครับพี่น้องครับยินขอทำการแซ่บวันนี้ครับ อันนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์น้ำแน่เด้อพี่น้องครับ เอาจับแซ่บครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับวันนี้ว่ามีความงานครับ เอาอะไรเมียผู้ต้องแต่งกับอุทิศหน่อยร่มครับทางบาทสวัสดีครับ
บาย